สวัสดีค่ะ คืนนี้ มีเรื่องหลอนๆมาเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งค่ะทุกคน อันเนี้ยเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าไม่เคยลืมเลย นะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ตอนที่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยแล้วค่ะ ก็คือเราเรียนอยู่ สถาบันไม่วิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏที่หนึ่ง สถานที่แห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เรา มันอยู่ในตัวเมืองใช่ไหม แล้วเราก็ต้อง มาอยู่หอพัก แล้วหอพักของที่เราอยู่เนี่ย มันจะเป็นห้องแถวแบบ แค่ชั้นเดียว เป็นตึกชั้นเดียว อยู่แถวหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ เกือบ10ห้องอ่ะ น่าจะประมาณ10ห้องซะ อะไรประมาณเนี้ย แล้วทีนี้ ในห้องของเราอ่ะ มันจะแบ่งเป็น3ส่วนใช่ไหม พอเปิดประตูเข้าไปเนี่ย ส่วนแรกก็คือจะเป็นพวกวางรองเท้าหรือว่าจะเป็นแบบพวก ทำอาหารน่ะ เป็นห้องครัว พูดง่ายๆจะเป็นห้องครัวนะ เปิดประตูไปเป็นห้องครัวเสร็จ เปิดไปอีกล็อกหนึ่งก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนใหญ่ ใช่ไหม พอด้านหลังเปิดไปด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ เป็นระเบียงซักผ้าอะไรแบบเนี้ย ด้านหลังก็จะเป็นที่ซักผ้าใช่ไหม แล้วทีนี้วันนั้นน่ะ ก็จะเป็นวันที่เราสอบใหญ่ สอบเขาเรียกอะไร สอบปลายภาคหรือสอบใหญ่อ่ะ ก่อนที่จะปิดเทอมใหญ่ใช่ไหม ซึ่งในห้องอ่ะ ปกติเราจะอยู่กันประมาณ5คน อยู่กันประมาณ5คนใช่ไหม แล้วแต่ละคนเนี่ยก็คือ จะมีเราประมาณ3คนที่อยู่สาขาเดียวกัน แล้วก็ อีก2คนก็จะเป็นรุ่นน้องคนหนึ่ง แล้วก็อีกคนหนึ่งเขาก็จะเป็นอีกสาขาหนึ่งใช่ไหม ซึ่งในการสอบอ่ะ มันจะ สอบไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แล้วก็ช่วงเวลาก็จะแตกต่างกัน แล้ววันนั้นอ่ะ จะเป็นวันพรุ่งนี้ก็คือสมมติว่าวันนี้ใช่ไหม แล้วพรุ่งนี้จะต้องเป็นวันสอบ วิชาสุดท้ายแล้วอะไรประมาณเนี้ย ด้วยความที่เราเป็นคนก็เป็นคนที่แบบไม่ใช่คนเรียนเก่งอะไรใช่ไหมแล้วแต่ว่าเราคือ จะต้องแบบอ่านหนังสือแบบมากกว่าเพื่อนอ่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบเรียนแล้วเข้าใจค่อนข้างจะยากอะไรประมาณเนี้ย วันนั้นเราก็เลยแบบขอเพื่อนแบบ เดี๋ยวฉันจะไปนอนตรงห้องครัวนะอะไรอย่างเงี้ย ไปนอนที่ห้องครัวเดี๋ยวอ่านหนังสือดึกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอา เสื่อแล้วก็ ผ้าปูที่นอนอะไรพวกเนี้ย ที่นอนปิกนิกกันนะไปนอนที่ห้องครัว ก็อ่านหนังสือเปิดไฟอยู่ อ่านหนังสือไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็นอนอ่านหนังสือน่ะเนาะ อ่านไปเรื่อยๆจน ตัวเองแบบ คือนอนตะแคงอ่ะนอนตะแคงเข้าหาประตูที่เราจะเข้าไปในฝั่งที่นอนใช่ไหม ส่วนด้านหลังของเราก็คือจะเป็นหม้อข้าวแล้วก็พวก เครื่องครัวทำกับข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เลยนอนตะแคง แล้วก็อยู่ๆก็เผลอหลับไปนั่นแหละก็ไม่รู้แหละหลับนานแค่ไหนอ่ะ จนแบบ จนเราก็รู้สึกตัวอีกทีอ่ะมันเหมือนได้ยินเสียงแบบ ก็แก๊กก็แก๊กอยู่ข้างหลังเราอ่ะ เหมือนแบบคนแบบหม้อข้าวฝาหม้อข้าวอะไรพวกเนี้ยมันกระทบกันอะไรประมาณเนี้ยเวลาที่เรา เปิดหม้อข้าวหรือเราเปิดกำลังจะตักข้าวอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ก็แก๊กก็แก๊กอยู่เราก็เลยหันไป แม่เจ้าทุกคน คือแบบ เราช็อกเลยอ่ะสิ่งที่เห็นน่ะ ผู้ชายแก่ๆอ่ะ ก็ไม่เชิงแก่มากนะพูดก็คือ เป็นวัยกลางคนน่ะผู้ชายวัยกลางคนน่ะทุกคน เขาแบบนั่งชันเข่าอ่ะไม่ใช่ชันเรียกอะไรอ่ะนั่งยองๆอ่ะ นั่งยองๆแล้วมือนึงอ่ะเขาถือฝาหม้อนะทุกคนแล้ว ก็คือขาเขาคือแบบค่อมหม้อข้าวอยู่อ่ะ แล้วก็ถือฝาหม้ออ่ะ พอตาต่อตาคือเราแบบหันไปปุ๊บ เขาคงรู้ว่าเราหันไปอ่ะเขาก็เลยหันหน้ามาหาเราอ่ะ คือแบบตาต่อตาคือมองกันอยู่พักนึงอ่ะเราก็ด้วยความที่เราตกใจอ่ะเราก็ทำอะไรไม่ถูกใช่ไหม เราก็มองตาเขาอ่ะต่างคนต่างมองกันน่ะ คือแบบ มอง แบบเราพูดไม่ออกจริงๆเหมือนอาการเราตอนนี้เลยนะคือเราแบบ เห็นแล้วเราพูดไม่ออกเลยว่าเฮ้ย ผู้ชายที่ไหนลืมปิดประตูห้องเหรออะไรประมาณเนี้ย แต่ก็ไม่ใช่นะเราปิดหมดแล้วอะไรอย่างงี้แต่เขานั่งแบบ ค่อมหม้อข้าวอยู่แล้วมือหนึ่งเขาถือ ฝาหม้ออยู่อ่ะ แล้วเราด้วยความที่แบบคือหนึ่งคือเราเจอพวกนี้เยอะอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ไม่คิดว่าจะเจอแบบจังๆขนาดเนี้ย แล้วทีนี้เราก็เลยแบบ มันก็ทำอะไรไม่ถูกจะวิ่งหนีก็วิ่งไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยพยายามแบบหันกลับมาแล้วเราก็หลับตาแล้วเราก็ท่องนะโมพุทธายะอะไรแบบนี้แล้วเราก็บอกว่า ลุงจะกินข้าวก็กินไปเถอะนะอะไรแบบนี้เราก็เลยแบบพยายามหลับตาแล้วหลับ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 จนถึงเช้าอ่ะทุกคนคือแบบ คือมันกลัวมากกลัวจนทำอะไรไม่ถูกว่าไม่คิดว่าจะเจอแบบ เป็นเขาเรียกอะไรอะแบบเป็นตัวขนาดนี้คือแบบเห็นทุกอย่างอะของร่างกายเขาคือแบบ แบบเขานั่งไอ้นี่อยู่อะเขาคงหิวอะใช่ไหมแล้ววันนั้นน่ะ เราก็ลืมด้วยว่าเป็นวันพระนะทุกคนซึ่งปกติแล้วอ่ะในห้องเนี่ยถ้าเป็นวันพระอ่ะ เราจะซื้อพวงมาลัยอ่ะจะคอยไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่ห้องพระอยู่แล้วซึ่งวันนั้นอ่ะด้วยความที่มันเป็นวันสอบเนาะสอบก่อนปิดเทอมอย่างเงี้ยเราก็แบบเพราะว่าพะวงเรื่องแต่การสอบเราก็เลยเลิก ไม่ได้คิดเลยว่าคืนนั้นอ่ะ เป็นคืนวันพระ ทุกคน ซึ่งแบบเหตุการณ์เนี้ยเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่เคยลืมแล้วมันเห็นอะไรแบบ คือตาต่อตาทุกคนแบบมันน่ากลัวมากเลยเหตุการณ์เนี้ย พอหลังจากนั้นใช่ไหมเราก็แบบว่า ทุกวันพระอ่ะ เกือบทุกวันพระบางทีเราก็ไม่ได้ให้เขาหรอกแต่ว่า ทุกวันพระเราจะแบบว่ามีถ้วยน้อยๆเอาไว้อะแล้วก็จะมีข้าวแล้วก็ ตักกับข้าวไว้ให้เขากินอะไรประมาณเนี้ยเพื่อแบบ จะได้ไม่มารบกวนเราแล้วก็อย่าได้มารบกวนเพื่อนๆในห้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยแบบว่า ช่วยส่งเสริมให้เราหรือว่า ช่วยในเรื่องการเรียนให้เราเรียนประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยเรียนจบอย่างที่เราตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย ทุกคน ใช่ค่ะ วันพระนะคะทุกคนควรที่จะแบบ อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเราก็ไม่ได้บังคับนะ ถ้าเป็นวันพระถ้าเป็นไปได้อะอยากให้ทุกคนน่ะ เหลือข้าว ติดก้นหม้อไว้บ้างหรือว่า ใส่หม้อข้าวอ่ะใส่ถ้วยน้อยๆกับข้าวอ่ะไว้ให้เขาบ้าง เผื่อเจ้าที่เจ้าทางหรือคนที่เขาเคยอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาคงหิวอ่ะ อาจจะแบ่งปันเขาบ้างนะ โอเคค่ะ แค่นี้ค่ะทุกคนขอให้ทุกคนฝันดีนะคะ บ๊ายบาย